เขาทำอะไรครับมาดูนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อกี้ผมเอาปาท่องโก๋ให้นะครับ ชิ้นหนึ่ง นี่ครับ ความฉลาดของเขานะครับ เขาก็จะเอามาฝังดินไว้ครับ เพราะว่าเขากินอิ่มแล้ว <laughs> เขาจะเก็บไว้กินอีก รอบหน้า โอ้โห มันจะฉลาดยอดเยี่ยมจริงๆเลย สุดยอดครับ แม่ทำอะไร <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว นี่ไงครับ <laughs> เจอแล้ว โอ้โหฉลาดมากๆเลย นี่ ทำไมให้กินไม่กิน สุดยอด ฉลาดมากครับ ฉลาดมากครับ ดูครับ เอามาฝังดินไว้ เพื่อไปกินคราวหน้าครับ โอ้โห ฉลาดมาก สุดยอด สุดยอด ฝังไว้ให้เขาครับ สุดยอดจริงๆ พี่ไปไหนมาเมื่อกี้ไปไหนมา ไหนมาเมื่อกี้ รู้นะ รู้นะ รู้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 ทัน รู้ทัน ไม่ต้อง ไม่ต้อง รู้หมดแล้ว รู้หมดแล้ว รู้หมดแล้วจ้า อ่อนอ่อนอ่อน